ไม่มีเงินจะให้ทานได้ไหม ในโลกที่หมุนไปด้วยเศรษฐกิจ หลายครั้งเรามักจะเข้าใจว่า ทาน หรือการให้จะต้องเป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง จะช่วยใครต้องมีเงินก่อน ต้องบริจาค ต้องซื้อของไปแจก ต้องถุงยังชีพ ต้องโรงทาน หรืออย่างน้อยก็หยอดตู้บ้าง แล้วถ้าเราจนล่ะ ไม่มีเงินเลยล่ะ เราจะยังทำบุญได้ไหม คำตอบคือ ได้แน่นอน และนี่แหละคือความงดงามของคำสอนในพระพุทธศาสนาที่เปิดโอกาสให้คนทุกคน ไม่ว่าจะยากดี มีจน สามารถเป็นผู้ให้ได้ไม่ใช่แค่ด้วยเงินทอง แต่ด้วยใจและการกระทำที่เปี่ยมไปด้วยเมตตา ทานในพระพุทธศาสนาไม่ใช่แค่เงินทอง คำว่าทานในทางธรรมมีความหมายกว้างกว่านั้นมากค่ะ ไม่จำกัดแค่ทรัพย์หรือวัตถุ พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ทานมีหลายประเภท และการให้ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเลยก็ได้ 1. อภัยทาน การให้อภัย การปล่อยวางความโกรธ ความเจ็บใจ หรือการไม่จองเวร คือการให้ทานที่ประเสริฐมาก เพราะมันช่วยให้ทั้งผู้ให้และผู้รับเบาสบายใจ เหมือนเราระวังก้อนหินที่แบกไว้มานานแล้ว เดินต่อไปด้วยความโล่งใจ บางครั้งคนที่เราต้องให้อภัยอาจไม่ได้รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาทำร้ายเรา แต่เราเลือกที่จะไม่เอาใจไปจองจำ ไม่ผูกโกรธ นี่คือความกล้าหาญในจิตใจของเราเอง 2. ทำทาน การให้ธรรมะ ทำทานคือการแบ่งปันธรรมะ คำสอนดีๆ หรือแม้แต่การพูดให้คนมีกำลังใจ ให้เขามองเห็นทางออกในวันที่ชีวิตมืดมน เราอาจแค่แชร์โพสต์ดีๆ ส่งคลิปธรรมะ หรือพูดคำให้กำลังใจแก่เพื่อนที่กำลังท้อแท้ นี่ก็เป็นการให้ที่ไม่ต้องเสียสตางค์เลย 3. วจีทานการให้ด้วยคำพูด คำพูดดีๆ อ่อนโยน นุ่มนวล การกล่าวถ้อยคำที่ทำให้ผู้อื่นยิ้มได้ให้ความหวัง หรือให้กำลังใจก็ถือเป็นทานเช่นกัน เช่นการพูดกับพ่อแม่ด้วยความเคารพ การตอบลูกค้าหรือเพื่อนร่วมงานด้วยความใจเย็น แม้ในวันที่เราเหนื่อยสุดๆก็ตาม 4. อัตถจริยาทาน การช่วยเหลือทางกาย แม้ไม่มีเงิน แต่เรายังมีแรงกายที่จะช่วยคนอื่นได้เสมอ เช่น ช่วยแม่ล้างจาน ช่วยยกของให้คนชรา เก็บขยะริมทาง ช่วยสอนการบ้านให้น้อง หรือแค่เปิดประตูให้คนอื่นด้วยรอยยิ้มก็เป็นบุญแล้ว ตัวอย่างจากชีวิตจริง เราอาจเคยเห็นคนไร้บ้านที่มีเพียงเสื้อผ้าเก่าๆ แต่ยังแบ่งขนมปังครึ่งชิ้นให้สุนัขข้างทาง หรือเด็กวัดที่ไม่มีทรัพย์อะไรเลย แต่ช่วยกวาดลานวัดทุกเช้า หรือคนที่มีแค่โทรศัพท์เครื่องเก่า แต่ยังส่งข้อความให้เพื่อนที่กำลังซึมเศร้า ว่าเข้มแข็งนะ เราอยู่ตรงนี้เสมอ คนเหล่านี้ไม่ได้รวยทรัพย์ แต่รวยน้ำใจ และนั่นคือทานที่บริสุทธิ์ และมีค่ามากในสายตาพระพุทธองค์ สิ่งสำคัญที่สุดของการให้ไม่ใช่ของ แต่คือ ใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เจตนาเป็นตัวการให้ทาน แปลว่า สิ่งที่เราตั้งใจจะให้ ด้วยใจบริสุทธิ์แม้ของสิ่งนั้นจะเล็กน้อย ก็เป็นบุญกุศลมหาศาล บางครั้งคนที่ให้เงินมาก อาจให้เพราะต้องการชื่อเสียง หรือเพราะไม่รู้จะใช้เงินทำอะไร แต่คนที่มีน้อยแล้วแบ่งปันเพียงเล็กน้อยด้วยใจเมตตา กลับมีผลบุญมากกว่า เหมือนหญิงชราที่ถวายข้าวเพียงคำเดียวแด่พระพุทธเจ้า ด้วยใจที่เต็มเปี่ยมทานนั้น ก็เป็นกุศลยิ่งใหญ่ที่มีผลในชาติต่อไป ถ้าเรายังหายใจ เรายังเป็นผู้ให้ได้เสมอ อย่าให้ใครบอกเราว่า ไม่มีเงินเท่ากับไม่มีค่า เพราะในโลกธรรมะ ความดีไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขในบัญชี แต่วัดกันที่ความเมตตา ความกรุณา และความตั้งใจที่จะเป็นคนที่มีประโยชน์ต่อโลก แม้เพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน ขอเพียงเรายังพูดได้ ยังคิดได้ ยังยิ้มได้ ยังมองเห็นความทุกข์ของผู้อื่น เราก็ยังเป็นผู้ให้ได้เสมอ ทานไม่จำเป็นต้องเป็นเงิน แต่เป็นน้ำใจและการกระทำ ทานมีหลายแบบ เช่น อภัยทาน วจีทาน ธรรมทาน และการช่วยเหลือด้วยแรงกาย เจตนาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการให้ แม้ไม่มีอะไรเลย เราก็ยังให้อภัย ให้รอยยิ้ม ให้คำพูดดีๆได้ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีอะไร แต่อยู่ที่ว่าเราทำอะไรให้โลกนี้ดีขึ้นบ้าง ขออนุโมทนาในเจตนาแห่งการเป็นผู้ให้ แม้ในวันที่ไม่มีสิ่งใด นอกจากหัวใจที่งดงามของคุณ สาธุ